เป็นคนที่อยากจะมีวิชาชีพเพิ่มขึ้นเพื่อต่อยอดได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็น content creator ที่สนใจทำออนไลน์สายสุขภาพนะคะ หรือเป็นเทรนเนอร์เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน วันนี้คุณกำลังมองหาหลักสูตรสุขภาพเพื่อดูแลตัวคุณเองและคนที่คุณรัก และต่อยอดมีใบประกาศนียบัตรรับรองวิชาชีพด้วยนะคะ แบบนี้ก็แนะนำเรียนหลักสูตร BHC Becoming Health Coach ค่ะ วันนี้มาแชร์ความประทับใจนะคะ จากการที่ได้ไปร่วมงานรับประกาศนียบัตรของ BHC รุ่นที่ 1 นะคะ Becoming Health Coach นะคะ ซึ่งหลายๆ คนที่ติดตามที่ช่องอยู่แล้ว ก็จะได้ยินที่มาคุยเรื่องของหลักสูตร BHC เนาะ Becoming Health Coach นะคะ คุณเรียนคุณก็จะได้ความรู้ไปดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากกลุ่มโรค NCD เบาหวานไขมันความดันหัวใจนะคะแล้วก็คุณจะเข้าใจเรื่องภาวะดื้ออินซูลิน และคุณจะได้เข้าใจเรื่องของ Lifestyle Medicine เวชศาสตร์วิถีชีวิต และในหลักสูตรคุณยังต่อยอดที่จะเป็น Health Coach ให้ด้วย และเมื่อคุณจบหลักสูตร ตามเกณฑ์คุณก็จะได้ประกาศนียบัตรแบบนี้มาเอาประกาศนียบัตรของตัวเองมาให้ดูนะคะว่าคนเรียนจบแล้วได้อะไรบ้างเหมือนอย่างที่มาได้มาเมื่อวานนะคะ ขออนุญาตดึงมาเนาะคือคุณจะได้ 3 ใบใบที่1เนี่ยออกโดย BHC Academy สำหรับคนที่เรียนครบ หลักสูตรคือ 5 วัน 30 ชั่วโมงนะคะ และเมื่อคุณมีใบนี้คุณก็จะได้ใบนี้จาก TPQI สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะ ก็จะออกใบรับรองสมรรถนะให้คุณ สาขาวิชาชีพบริการสุขภาพ สาขาโภชนาการอาชีพผู้ให้คำแนะนำด้านอาหารและโภชนาการระดับ 4 คำว่าระดับ 4 แปลว่าอะไร ถ้าในแง่ของคุณวุฒิอะค่ะ มีด้านการศึกษากับด้านวิชาชีพ ถ้าด้านการศึกษาคือตามใบปริญญาเลยทุกคน ระดับ 1 ถึงระดับ 8 1 คือมต้น ก็คือใบประกาศของการศึกษา ระดับ 4 คืออนุปริญญา 4 5 คืออนุปริญญา 6 คือปริญญาตรี 7 คือปริญญาโท และ 8 คือปริญญาเอก อันนี้คือสายการศึกษา แต่ถ้าสายอาชีพเนี่ยก็มีคุณวุฒิวิชาชีพเหมือนกันนะคะ แต่ละอาชีพก็มีวุฒิ ซึ่งคนที่ออกวุฒิให้ก็คือ TPQI Thailand Professional Qualification Institute สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ก็จะมี 8 ระดับเหมือนกัน ซึ่ง Becoming Health Coach เนี่ยเป็นระดับ 4 ซึ่งระดับ 4 เนี่ยค่ะ เทียบเท่าอนุปริญญา ซึ่งเมื่อคุณเรียนครบ คุณก็จะได้ 2 ใบนี้แล้วนะคะ และเมื่อคุณเรียนครบสอบผ่านตามเกณฑ์คุณจะได้ใบนี้นะคะ ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพนี่ให้ชื่อ อันนี้ก็คือชื่อแมวเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะเนี่ยบอกว่าคุณมีสาขาวิชาชีพบริการสุขภาพ สาขาโภชนาการ อาชีพผู้ให้คำแนะนำด้านอาหารและโภชนาการระดับ 4 นะแล้วก็ลงออกให้โดย TPQI ก็มาก็ต้องขอขอบคุณ TPQI สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน BHC Academy และ CSS นะคะ ที่จัดหลักสูตรดีๆ แบบนี้นะ 5 วัน 30 ชั่วโมง เป็นความรู้ที่ดีมาก คุณเป็นคนที่สนใจเรื่องสุขภาพอยากจะรู้มากขึ้น วันนี้คุณสามารถที่จะได้ความรู้และได้ใบรับรองได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณสนใจก็มาแนะนำหลักสูตร BHC นะคะ มันก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณตลอดโปรแกรม สนใจเรียนพิมพ์สนใจเรียนนะคะ แล้วทักมาคุยกันค่ะ